มาเปิด สามพัน เพชรเม็ดแดงในแพ็ค Retro Star ไปวูบมา อ่าอันแรกก่อน อ่าวันนี้ได้ลุ้นยาวๆเลยนะเปิดแบบยาวๆอืมให้ดูกันจุใจปะวูบมา วูบ มา Retro Star บราซิล อาร์ ดับเบิลยู อันนัสเซอร์โอ้ย แอนเดอร์สันเทเลสกาโอ้ยนึกว่าวินนี่ซิอุส ขึ้นมาอย่างสวย เอาไปกันต่อ ได้รับผู้เล่นแล้วนะครับก็ไป การแลกเปลี่ยนแบบจำกัดเอา มีผู้เล่นสี่คน หนึ่งสองสามสี่ แลกเปลี่ยนไปกันต่อ ปลดล็อก มา วูบมา วูบมา มา วูบมาแล้ว อือหือ ซี เอ เอ็ม มาลิด อือหือ มาบรานนะชื่อบราน ซี เอ เอ็ม ถ้าอ่านผิดขออภัย เอาได้สามตัวเหมือนกัน แล้วเราก็จะเปิดอีกเอา ให้จุใจไปแลกเปลี่ยนให้ครบไปเลยให้รู้กันไปเลยว่าเป็นยังไง ไป วูบมา วูบมา อือหือ แอล ดับเบิลยู ลอสแองเจลิสอือหือเอา ไปเก้าสิบหก เอาเดี๋ยวส่งท้าย จะมีของแพ็ค Dynasty ด้วย ให้ดูแบบจุใจ มา วูบมา อือหืออังกฤษ อาร์ บี อีฟสวิตเทา จอห์นสันอือหือเอา แจ่มมาก